โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่นะครับผมพี่เบต้านะครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเซิร์ฟ Cobblemon นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาหาพื้นที่สร้างบ้านแล้วก็ทำฟาร์มตัว Apricorn นะครับทุกคนก็คือมันจะเป็นเหมือนตัวเอาไว้แบบทำลูกบอลอะโอเคเดี๋ยวเราเอาเอามาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอ้ยเสียงอะไรวะอ่ะช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราจะโยกของบางส่วนออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวไป หาที่สร้างบ้านกันเอ้ยมีบอลอยู่นี่ โอเคเดี๋ยวของอันนี้แป๊บนึงนะ ไอเพชรพวกนี้เอามาจากในคลิปคือบอกเลยว่าเยอะมากมีอะไรที่เราต้องขนไปอีกไหม คือตอนนี้เราเอาของบางส่วนก่อนเราเอาของบางส่วนก่อนอย่างเช่นพวก Apricorn เนี่ย เราเอาไปก่อน อืมเพชรเพชรเอาเพชรออกมาก่อน กระเป๋า ชึบเราครับเป็น ชุดเพชรเลยดีกว่านี่ นี่ อ่าเรียบร้อย แล้วก็ใส่ เรียบร้อยชุดเพชรเต็มตัว <coughs> เหลือเพชรอยู่สามเม็ด อืมทำ pickaxe ไปเลยดีไหม ไหนๆมันก็เหลือสามเม็ดแล้ว อ่าทำ pickaxe ไปเลยดีกว่า เรียบร้อยต่อไปสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือนอนก่อนโอเคนอนก่อน อ๋อแล้วก็ในคลิปก่อนในคลิปก่อนคลิปก่อนคือเรา หาพวกแร่ใช่ไหม แล้วก็อืมไปเจอตัวนี้มาตอนนั้นคือเดินเดินเดินอยู่อ่ะมันเป็นแบบ biome แบบเหมือนหิมะแล้วได้นี่มาจับได้แบบด้วยบังเอิญอ่ะเนี่ย โคตรบังเอิญ คือใช้สองบอลน่ะจับได้แล้วอ่ะใช้น่าจะใช้เป็นตัวบอลบอลธรรมดาบอลหนึ่งแล้วก็ Ultra Ball เนี่ยจับได้เลย โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีคือบอกเลยว่าพี่กะว่าจะจับเทพด้วยในเซิร์ฟนี้น่าจะจับเทพน่าจะเอาเยอะๆเลยอยากได้อยากได้เทพพี่ครับผมสงสัยว่าเรื่อง Minecraft บุตรแห่งปีศาจภาคสามตอนที่แปดจบแล้วเหรอครับผมอยากดูอีก เอ่อบุตรแห่งปีศาจสำหรับคนที่เพิ่งติดตามใหม่นะครับถ้าทุกคนติดตามบุตรแห่งปีศาจเนี่ยพี่ต้องขอ ขอแจ้งแบบนี้นะครับว่าบุตรแห่งปีศาจเนี่ยพี่ไม่ได้ทำต่อแล้วนะครับอืมเพราะว่ามันมีปัญหาหลายๆอย่างเนาะเลยทำให้แบบพี่ไม่สามารถแบบ ถ่ายต่อได้ อืมมันมีมันมีปัญหานิดหน่อยอะ นั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้มีมีเป็นซีรีส์เดี๋ยวเร็วๆนี้มีเป็นหนังนะครับทุกคนเป็นหนัง อืมตอนนี้กำลังวางแผนการถ่ายทำอยู่มีหนังแบบเวอร์ชัน Minecraft เลย นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวตอนนี้มันมีโปเกมอนสองตัวที่พี่สามารถวิวัฒนาการได้พี่ก็จะ วิวัฒนาการให้มันเลยตัวที่หนึ่งก็คือไอยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เก็บไว้ไคลแม็กดีกว่า เอาเป็นตัวนี้ก่อนดีกว่าไฟเอโร่ ถ้าไม่ใช่เออน่าจะชื่อไฟเอโร่จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน มันที่จริงอ่ะตัวนี้พี่เพิ่งจับมา แต่ว่าในถ้าเป็นในคลิป อี พี แรกอะพี่จะจับเป็นตัวเล็กใช่ไหมแต่เมื่อกี้อ่ะพี่เดินเดินอยู่แล้วมันร่างสองเกิดก็เลยจับมาดีกว่าโอเควิวัฒนาการให้เลย นี่ดูแอนิเมชัน นี่ โคตรเท่โคตรเฟี้ยวขี่ได้ปะ เราขี่มันได้ไหม น่าจะไม่ได้ <coughs> ไม่แน่ใจว่ามันต้องขี่ยังไงคือ พี่พี่ลง mod เสริมมาด้วยมันเป็น mod ขี่โปเกมอนเดี๋ยวลองดูว่าลิซาดอนจะขี่ได้ไหม นี่แอนิเมชันโคตรเท่โคตรเฟี้ยว นี่ขี่ได้ไหม นี่ขี่ได้ขี่ได้ขี่ได้โอเคนี่โอ้ยโคตรเฟี้ยวขี่ แล้วตอนลงอ่ะลงไงอ่ะ ลงลงไงวะทุกคน อ๋ออย่างนี้ แล้วพอออกอ่ะ แล้วพอจะออกอ่ะ อ๋อ คือกดกดเก็บเหรอ เออใช่กดเก็บ โอเคเฟี้ยวดิเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวไปเราขี่ลิซาดอนกันดีกว่าทุกคน ฟืบ <coughs> ช้านิดนึงนะเอาจริงๆลิซาดอนช้านิดนึง บินช้าจัง พี่ขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้ประชาสัมพันธ์สักครู่นะครับทุกคนสำหรับใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษนะครับผมไม่ควรพลาดเลยครับกับงาน Knocking on the Heaven Door นะครับผมเป็นงานของเพื่อนพี่เองนะครับผมภายในงานเนี่ยก็จะมีกิจกรรมแล้วก็บูธต่างๆนะครับผมแล้วก็มีของรางวัลแจกมากมายเลยนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายคอสเพย์นะครับผมก็สามารถคอสเพย์ตัวละครในเรื่องโจโจ้มาได้เลยนะครับผมโดยงานนะครับผมจะจัดในวันที่ สิบ สิงหานี้นะครับผมณหอประชุมการตนรัตน์นะครับผมติด บี ที เอส พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนั่นเองนะครับผมก็ใครที่สนใจงานนี้นะครับผมสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารได้ที่เพจของงานนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ให้ตรง description ของคลิปนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับงาน Knocking on the Heaven Door นะครับผมสปอยนิดนึงอาจจะเจอพี่ในงานนะครับผม ต่อไปสิ่งที่เราจะทำก็คือเดี๋ยวเราจะไปหาพื้นที่สร้างบ้านกัน แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ตัวแท่นวาร์ปในการวาร์ปกลับมาที่นี่ แล้วก็เก็บ พวกของเนี่ยไปที่บ้านหลังใหม่ อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยว น่าจะมีสักช่วงหนึ่งน่าจะมีสักช่วงหนึ่งที่พี่จะเอา Minecraft บุตรแห่งปีศาจกลับมารีเมคเป็นหนังเต็มนะครับทุกคน เพราะว่า บุตรแห่งปีศาจอ่ะมันเป็นซีรีส์แบบซีรีส์ยาวใช่ไหม แต่เดี๋ยวพี่กับกับคนในกับเด็กในทีมงานอะ วางแผนว่าน่าจะเอามาทำเป็นซีรีส์เต็ม ไม่ใช่ซีรีส์เต็มแบบนั้น คือเป็นหนัง โอ้ย เจอหมู่บ้าน ทำเป็นหนังอะครับทุกคน นั่นแหละ โอ้ย เจอหมู่บ้านเดี๋ยวเราลองแวะดีกว่าเอ้ยแต่เหมือนจำได้ว่ามีคนคนในเซิร์ฟบอกมาว่าเจอหมู่บ้านกลางน้ำนะ น่าจะเป็นตรงนี้แน่เลย ที่เขาเจอ เดี๋ยวเราลองสำรวจดีกว่า มีของไหม มีของให้ปล้นไหม เฮ้ย โอ้โห น่า โอเค น่าจะมีคน นั่นไง โอเค เป็น เป็นของในเซิร์ฟ เป็นของคนในเซิร์ฟ โอเค โอเค เรา เราไม่ยุ่ง เราไม่ยุ่ง น่า น่าจะมีเจ้าของแล้ว งั้นเราไปกันต่อดีกว่า ไป ลิซาดอน อยากให้ลิซาดอนมันบินเร็วกว่านี้ มัน ทำไมมันบินช้าจังอะลิซาดอนน่ะ อุ้ย ฝั่งนู้นก็มีอีก มีเยอะนะเนี่ย แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผม ตอนพี่ตอนนี้พี่มีกิจกรรมมาแนะนำทุกคนครับผม ก็คือในเซิร์ฟ Giant Cat เนี่ย ตอนนี้เขามีกิจกรรมนะครับผม เพียงแค่ทุกคนเนี่ยเข้าไปในเซิร์ฟนะครับ แล้วก็เดินขึ้น มันจะมีอยู่ตึกตึกหนึ่งที่แบบมันจะมีตัวคิวอยู่ใช่ไหมทุกคน ให้เดินเข้าไปในตึกนั้นนะครับผม ขึ้นชั้นสองไป ขึ้นไปที่ชั้นสองแล้วมันจะเจอตัวละครพี่อยู่ ให้คลิกป้ายที่มันอยู่ข้าง อยู่ข้างๆพี่อ่ะ แล้วมันจะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นกิจกรรมเนี่ยเพียงแค่ทุกคนเนี่ยทุกคนเข้าไปเล่นหนึ่งแมตช์ใช่ไหมแล้วมันจะได้แต้ม ทุกคนก็สะสมแต้มไปเรื่อยๆจนแบบมันครบตามที่ทางเซิร์ฟกำหนดใช่ไหมทุกคนก็จะได้ของรางวัลนั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวประมาณ ท้ายไลฟ์หรือว่าท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูจุดจุดหนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามันมันน่าสนใจมาก คือเจอเมื่อตอนอัดตอน อี พี สองอ่ะตอน ในคลิป อี พี สอง มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่มันจะเป็น เหมือนน่าจะเป็นที่เกิดเทพมั้งคือพี่ไปศึกษา mod มาแล้วมันมันคือที่เกิดเทพเว้ยทุกคนแล้วพี่ไปเจอแผนที่มาแผนที่หนึ่ง แล้วมันแบบนำพี่ไปแบบเป็นเหมือนน่าจะเป็นที่เกิดเทพอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่พี่ว่ามันมันน่าสนใจมากเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะลองไปดูแต่ตอนนี้ขอหาพื้นที่สร้างบ้านก่อน แล้วมันใกล้มืดแล้วด้วย เอ้ยเทพเกิดว่ะทุกคนแป๊บนึงนะขอขอลองไปดูหน่อย อยู่แถวไหนวะอ๋อเลจิเลจิเลจิเกิด ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไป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  เอ้ยมันแจ้งเตือนไม่หยุดเลยว่ะทุกคนเพราะว่าเราเราอยู่ในอาณาเขตมันอะ เราอยู่ในอาณาเขตแบบตัวแบบเอาไว้เกิดอะ นี่ไงจุดเกิดมันนี่มันจะเป็นโพรงเลยทุกคน ฮึบ ฮึบอืม ไหนดูซิเลจิสตีลมันจะเป็นยังไง มีทางเข้าแบบปกติไหมหรือเราต้องขุดเข้าไป น่าจะต้องขุดเข้าไปโอเคขุดเข้าไปก็ได้ นั่นไงทุกคนเลจิสตีล โอ้ยแล้วก็มีมีเหล็กด้วย อุ้ยเราน่าจะมาขุดเหล็กตรงนี้ได้แต่ตอนนี้เราขอลอง จับดูหน่อยละกันลองเราลองสักตั้งหนึ่ง โอเคพ่นไฟ เข้าอยู่เข้าอยู่นะเข้าอยู่ ไม่ใช่ไม่เข้าอุ้ยมันอุ้ยมันตีเราแรงมาก เอาแล้วไงเอาแล้วไงทุกคน พี่ว่า อีกทางหนึ่งอ่ะเราต้องยัดบอล อีกทางหนึ่งคือเราต้องยัดบอล โอเคตีโคตรเบา อุ้ยตีโคตรแรง เฮ้ยมันติดมันติด burn มันติด burn ถือถือว่าดี โอเคตัวเราตาย เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวพี่ลองยัดบอลเลยดีกว่าตัวเราน่าจะสู้ไม่ไหว โอเค อันตราบอลเลย หนึ่ง สอง ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกออกแล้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 ว นึกออกแล้วฟรีเซอร์ไงฟรีเซอร์ฟรีเซอร์ แป๊บนึง เราเอาฟรีเซอร์มาสู้ดีกว่าไหนๆเราก็จับฟรีเซอร์ได้ละ เอาแท่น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  warp แท่น warp อืม S save อืมนี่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 เราเรากลับมาเรากลับมาที่บ้านก่อนเรากลับมาที่บ้านก่อน มามาคิวก่อน อืม อย่างแรกคือทำให้มันติดไฟ โอเคเรียบร้อยติด burn พอมันติด burn ปุ๊บ เราก็เผาเผาอีกนิดนึงให้เลือดมันน้อยที่สุด แล้วก็เดี๋ยวเอา น่าจะเอาฟรีเซอร์มายืน โอเคประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวลองจับดู เราอาจจะไม่ไม่ถึงขั้นเอา freezer มายืนก็ได้ทุกคนดูจากทรงแล้ว โอเค ยังไม่ติด เดี๋ยวเราเอาบอลมา อันนี้โอกาสคูณสอง ขออย่างเดียวคืออย่าแบบ พี่ว่ามันตายว่ะ สวยละ พี่ว่าพี่ว่ามันตายว่ะ เราคำนวณพลาดไปหน่อย damage การติดไฟมันแรงไปหน่อย ไม่ได้ว่ะ เรียบร้อย ตาย อืม ตาย เวลขึ้นเลย อุ้ย ได้ที่ไว้เวทนาการด้วย โถ่เอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อย เราค่อยกลับมาจับ เราค่อยกลับมาจับทุกคน เพราะว่ามัน มันเกิดเรื่อยๆอ่ะ เอาจริงๆ ไอ้พวกเลจีเนี่ย เหมือนล่าสุดเลจิดราก้อน คือเพียงแค่ไปอยู่แถวๆมันนะทุกคน แบบอยู่จุดที่มันเกิดใช่ไหม มันก็แบบ มันสามารถเกิดได้อีกทุกคน เอาจริงๆมันสามารถเกิดได้อีก พี่ว่านะ มัน มันน่าจะเกิดได้อีก แต่ตอนนี้เราขุดเหล็กไปก่อน เราอยากได้เหล็ก นี่ อันนี้ก็เหล็ก ขโมย มาถึงถิ่นแล้วก็ขโมยนิดนึง
<coughs> ก่อนจะไปดูคลิปกันต่อเนี่ยพี่มีอะไรจะมาบอกทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ในเซิร์ฟ Giant Crash นะครับผมมีกิจกรรมใหม่นะครับผมเพียงแค่ทุกคนเนี่ยเข้าไปในเซิร์ฟแล้วก็เดินตามคลิปที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็ให้เดินเข้าไปในตึกครับผม แล้วก็เดินขึ้นบันไดไปเลยครับผม จะเจอตัวละครพี่ยืนอยู่นะครับผม เพียงแค่ทุกคนเนี่ยคลิกไปที่ป้ายตามคลิปเลยนะครับทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนกดยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับผมและมันจะมีข้อความขึ้นนั่นเองนะครับผมโดยกิจกรรมนี้เนี่ยวิธีการเล่นนะครับผมเพียงแค่ทุกคนเนี่ยเข้าไปเล่นในเซิร์ฟเมื่อทุกคนเล่นเสร็จหนึ่งแมตช์เนี่ยมันจะได้คะแนนมาใช่ไหมครับทุกคนเพียงแค่ทุกคนเนี่ยสะสมคะแนนให้ถึงตามที่กำหนดเนี่ยทุกคนจะได้รับรางวัลพิเศษไปเลยครับผมบอกเลยว่าเป็นรางวัลที่พี่เลือกมาให้กับมือเลยนะครับผมอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันในเซิร์ฟ Giant Clan นะครับผมโอเคเราไปดูคลิปกันต่อเลยครับผม
อืม เราลองเบี่ยงซ้ายไปดูดีกว่า อ่ะ ไปทางนี้ โอเค เดินทางต่อครับทุกคน โอเค ทุกคนเราได้ที่สร้างบ้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ที่เหลือก็แค่ทำกล่องเก็บของขึ้นมา ทำกล่องเก็บของ โอเค แล้วก็วาง อืม อืม แล้วก็ตรงนี้ อ่าฮะ เดี๋ยว เอ่อ เก็บอะไรยังไงดี เก็บไปก่อน แล้วค่อยมาจัดเก็บไปก่อน เก็บไปก่อน ค่อยว่ากันอีกทีตอนตอนเราจัดเก็บไปก่อนตอนนี้ โอเค ต่อไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ต้นไม้ก่อนเลยละกัน ทุบ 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 รู้สึกว่ามันจะมีทั้งต้น spruce แล้วก็ dark oak ผสมกันไปแฮะ ที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาจุดเอาไว้ ทำฟาร์ม apricorn ด้วย โอเค ต้นนี้น่าจะใหญ่ไป ใหญ่กว่าที่จะโค่นลงมาได้ เพราะมันใช้ตัว ไอเนี่ย durability อะไร durability อะไรนั่นอะ ค่าค่าคงทนอะ มันมันใช้ไอตัวนี้ด้วย ซึ่งตอนนี้มันใกล้จะพังแล้ว ก็เคลียร์ได้ประมาณนี้ โอเค พวกไม้เดี๋ยวแยกไว้อีกกล่องหนึ่งแล้วกัน เมล็ดแอปริคอนก็ออกมา ตอนนี้สีที่เรามี redstone สีเขียว สีขาว สีแดง สีฟ้า สีชมพู สีดำ สีเหลือง บอกเลยว่าเป็นสีที่จำเป็น ในการทำบอลมากๆ เดี๋ยวเราจะปลูกไว้ แถวนี้ก่อนแล้วกัน เคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มแบบจริงจังอีกทีนึงนะครับทุกคน ตอนนี้เราเอาแบบชั่วคราวไปก่อน เดี๋ยวเราเอาทุกสีมาเรียงกัน สีชมพู สีเหลือง สีน้ำเงิน สี อ่า เรียงประมาณนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราจะไล่ปลูกเลย ปลูก จึบ แล้วก็เว้นสักหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ปลูกอีกอันหนึ่งแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ จึบ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย เอ๊ะ เรามีครบทุกสีเลยเหรอ จริงปะเนี่ย มัน มัน achievement ขึ้นอะ เรามีครบทุกสีแล้วเหรอ จริงปะเนี่ย ไม่เชื่อโมแป๊บนึงนะ แอปพลิคอน เขียนไงวะ นี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เฮ้ย เรามีครบทุกสีเลยนี่หว่า เฮ้ย เราเพิ่งรู้ตัวนะเนี่ยทุกคน เฮ้ย เรา เรามีครบทุกสีที่มันสามารถปลูกได้ เอ้ย เอ้ย เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ คือ คือเรามีอุปกรณ์ไว้ทำบอล คือค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่พวกแร่เลยเนี่ย เรายังไม่ค่อยมี อืม สิ่ง สิ่ง สิ่งแรกที่เราจะต้องหาคือพวกแร่ทุกคน ซึ่งเดี๋ยวพวกแร่เนี่ยพี่ไปหานอกรอบดีกว่า เนาะ มันจะได้ไม่ ไม่เสียเวลาด้วย ชึบ โอเค โอเค พี่ว่าเดี๋ยวไลฟ์นี้เราก็จบไปเพียงเท่านี้กันดีกว่านะครับทุกคน ก็ ใครที่เข้ามาดูเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็ไลฟ์หน้านะครับทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย